ไม่มีอะไรดีไปกว่าสิ่งที่เธอกำลังจะทำในเมื่อตัวเธอเอง ยังไม่พร้อมที่จะจากที่นี่ไป เพราะยังไม่อิ่มเอมกับความคิดถึง ยังคงเก็บเกี่ยวรอยยิ้มของมารดาไม่มากพอ ณวินดา ไม่อยากให้ผู้เป็นป้าต้องเข้ามาวุ่นวาย และสร้างปัญหาให้มารดาที่กำลังมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ถ้าเธอเก็บเงินได้สักก้อน เธอก็จะจากที่นี่ไป และหวังว่าผู้เป็นป้า ก็จะเบนความสนใจตามเธอไปด้วยเช่นกัน หญิงสาวกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก หัวใจตีบตัน บทรักที่เธอเคยได้รับจากธัญวี มันไม่ได้เลวร้ายจนเธอต้องคิดกลัว แต่ความละอายแก่ใจต่างหากที่ทำให้เธอต้องกังวล ความผิดในคราแรกยากที่จะแก้ไข แต่ความผิดคราที่สองมันยิ่งตอกสลักความอายให้เพิ่มมากขึ้น ธัญวีนั่งจิบเครื่องดื่มอย่างเย็นใจ จ้องมองไปยังหญิงสาวที่อับโชค เพราะโชคชะตาที่กำหนด เธอกำลังนั่งหวีผมอย่างช้าๆด้วยใจที่เลื่อนลอย สินค้ารอบนี้น่าสนใจกว่ารอบที่แล้วนะ ธัญวีพูดลอยๆเชิงเย้ย หวังให้อีกฝ่ายเอ่ยถาม แต่กลับไม่มีคำพูดหลุดออกจากปากเธอเลย ดูเหมือนณวินดาไม่สนใจในคำพูดของธัญวีด้วยซ้ำ และก็เป็นธัญวีเองที่ต้องถามในความสงสัย รอบที่แล้วน่ะ ทำไมต้องมีข้อแม้ห้ามเปิดไฟด้วยล่ะ หรือมันเป็นวิธีการขายที่ทำให้สินค้าดูน่าสนใจ หรือเธอสร้างสถานการณ์ให้มันดูมีราคาขึ้น หึ คำพูดเหมือนดูถูกและถากถาง ทำเอาณวินดา ต้องกล้ำกลืนคำดูถูกไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เธอไม่ได้คิดจะยื้อเวลาอีกต่อไป วางหวีลงช้าๆ ก่อนจะเดินมาล้มตัวลงนอนบนเตียง อย่างคนหมดอาลัยตายอยาก ธัญวีที่รอคอยเวลานี้ เธอวางแก้วลง ก่อนจะปลีขึ้นเตียงอย่างหิวกระหาย แสงสว่างที่ส่องประกายร่างสวย ถึงแม้จะมีอาภรณ์ปกปิด แต่มันก็ไม่สามารถปิดบังส่วนเว้าโค้งที่สวยงามลงได้ มือเรียวเริ่มทำงานประสานพร้อมเพรียงกับริมฝีปากนุ่ม ดูดุลอย่างหลงไหล เผลอไผลกับรสสัมผัสที่ต้องการ สิ่งปกปิดเรือนร่างมาลายหายสิ้นทั้งสองฝ่าย ธัญวียันตัวอยู่เหนือกว่า ตาพยายามประสาน แต่อีกฝ่ายกลับพานมองไปทางอื่น เหมือนมีความขมขื่นภายในใจ สาวร่างสูงซุกไซโอบกอดหัวใจด้วยสัมผัสที่นุ่มนวล จากความเงียบ เริ่มมีเสียงครางเล็ดลอดในลำคออย่างแผ่วเบา และนั่นก็ยิ่งสร้างความพอใจและปลุกกำหนัดให้ธัญวีเพิ่มมากขึ้น เธอเริ่มทำตามใจที่ต้องการ ริมฝีปากบดเบียดแนบชิดอย่างสนิทใจ ล้วงล้ำตวัดกัดเบาๆ ทำเอาณวินดาเริ่มคล้อยตามอย่างห้ามไม่ได้ จ๊ะจ๋า เธอทำฉันใจจะขาดรู้ไหม ฉันขอกินเธอทั้งคืนนะ เสียงร้องขอ ซาบซ่านผ่านใบหู ปากอุ่น ลากผ่านซอกคอระหงที่แงนรอรับอย่างเต็มใจ ปลายจมูกที่โด่งเป็นสัน เลื่อนต่ำ ฝังลงซอกปทุมถัน ร่างที่นอนนิ่งดุจไม้กระดานในคลาเริ่ม กลับขยับตามแรงบีบรัดอย่างเคลิบเคลิ้ม นิ้วเรียวของธัญวี ขยำทุกส่วนที่สัมผัสอย่างหนักหน่วง จนอีกฝ่ายเก็บอาการไว้ไม่อยู่ เสียงแห่งความดื่มด่ำเริ่มรันจวนและเพิ่มระดับไปตามจังหวะเข้าออก เหมือนจะขาดใจ สายธารยังคงหลั่งไหล จนอีกฝ่ายไหลหลง ถลายลื่นชื่นมื่นอย่างดูดดื่ม ค่ำคืนที่แสนสุข ค่ำคืนที่แสนหวาน ธัญวี พาร่างนวินดาล่องลอยขึ้นสู่ฟากฟ้า โบยบินกลางเวหา เก็บเกี่ยวความสุขจนเกือบรุ่งสาง จ๊ะจ๋า หนูมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้แต่เช้า เสียงที่คุ้นเคยทำเอานวินดายิ้มกว้าง ก่อนจะหันมายกมือพนมไหว้ สวัสดีค่ะคุณน้า คุณน้ามาชมดอกไม้เหรอคะ ใช่จ้ะ แล้วหนูล่ะ ยาดาขยับลงนั่งข้างๆหญิงสาว ฉันขอนั่งด้วยคนนะ ยินดีค่ะ นวินดาตอบด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มของหนูน่ะ ทำให้ฉันคิดถึงใครบางคน ใครคะ นวินดาเอ่ยถาม แต่ยาดากลับเงียบ จ้าจ๋าขอโทษนะคะ ถ้ามันทำให้คุณน้าไม่สบายใจ ไม่เป็นไรจ้ะ เมื่อคืนหนูต้นหยกค้างกับหนูใช่ไหม นวินดากระอักกระอ่วนใจที่จะตอบ นาไม่รู้หรอกนะ ว่าความสัมพันธ์ของหนูสองคนนะมันจะระดับไหน แต่น้ารู้สึกรักและเอ็นดูจ้าจ๋าตั้งแต่แรกที่เห็น นายแค่อยากเตือน หนูต้นหยก ไม่เคยจริงจังกับใครได้นาน แต่ถ้าเป็นความรักที่แท้จริง นาก็ยินดี ต้นหยกเป็นคนดี ถึงจะดูแข็งกระด้างไปบ้างก็เหอะ หนูเป็นคนแรกนะ ที่ต้นหยกพาเข้าบ้านน่ะ ถึงจะไม่เปิดเผย แต่นาก็ดูออกนะ ว่าต้นหยกชอบหนูจริงๆ แต่ว่า ถ้าหนูเข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไรแล้วก็ นาก็อยากให้หนูออกจากที่นี่ไปซะ คำกล่าวเตือนด้วยความเป็นห่วง มาพร้อมคำกล่าวเหมือนไล่ มันเหน็บหนาวไปจนถึงขั้วหัวใจ นวินดาปวดใจแปลบ เพราะมันออกมาจากปากของคนที่เธอรักและรอคอยมาตลอด ยังไม่ทันได้ความอบอุ่น แต่ก็กลับถูกผลักไส มันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว นวินดายิ้มแบบฝืนๆ จ้าจ๋าไม่มีเจตนาจะหลอกคุณต้นหยกหรอกค่ะ แต่จ้าจ๋ามีความจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นี่ต่อ ไม่นานค่ะจ้าจ๋าสัญญา เมื่อทำงานให้คุณต้นหยกสำเร็จ จ้าจ๋าจะออกจากที่นี่ไป รอยยิ้มที่มีหยดน้ำใสๆไหลลงตามแก้ม ยาดาเห็นแล้วปวดใจแปลกๆ เธอหันมาโอบกอดหญิงสาวหวังปลอบโยน น้าไม่ได้ไล่ น้ารักหนูต้นหยกเหมือนลูกจริงๆของน้า ไม่อยากเห็นคนที่น้ารักต้องเสียใจ เข้าใจไหม ค่ะคุณน้า จ้าจ๋าก็ไม่อยากเห็นคุณน้าเสียใจเหมือนกันค่ะ ขอบใจนะ ยาดาพูดพลางลูบเลือนผมนวินดาเบาๆ อ้อมกอดที่โหยหา สัมผัสที่ปรารถนามาแสนนาน มันอบอุ่น แม้จะแลกมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็คุ้มแล้ว กับหนึ่งครั้ง หนึ่งอ้อมกอดที่คิดถึง นี่นะทำให้จ้าจ๋าเศร้าหรือเปล่า เปล่าค่ะ ยาดาเอียงมองใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยน้ำตา เปล่าแล้วร้องไห้ทำไม หืม เด็กน้อย จ้าจ๋าคิดถึงแม่ที่จากไปค่ะ โถ เด็กหนอเด็ก ยาดาสวมกอดนวินดาอีกครั้ง หวังส่งผ่านความอบอุ่น และความปรารถนาดีที่มีให้ ไม่ร้องนะ ป่ะ เราไปทานข้าวกันดีกว่า วันนี้วันหยุด หนูต้นหยกคงยังไม่ตื่นหรอก คุณน้าคะ หนูขอทานในครัวดีกว่าค่ะ ทำไมล่ะ จ้าจ๋าเกรงใจนะคะ ความเป็นจริงแล้ว นวินดาแค่กลัวสายตาของชาญวิทย์ ซึ่งตัวเธอเองเคยเจอเขาแล้วที่บริษัท สายตาชาญวิทย์บ่งบอกว่าไม่ชอบที่ตัวเธอเองมาทำงานในตำแหน่งนี้ ชาญวิทย์เคยตำหนิธัญวีต่อหน้าเธอเอง มันจึงทำให้ตัวเธอไม่อยากเผชิญหน้า ตามใจหนูละกันเสียงนกร้องเจ้ยแจ้ว ทำเอาคนที่นอนขี้เซาอยู่บนเตียงรู้สึกตัวตื่น แต่ต้องหลับตาลงอีกครั้ง เพราะแสงแดดที่ผ่านหน้าต่างเข้ามาแยงตา และเธอต้องค่อยๆหลีตาขึ้นอีกครั้ง กวาดสายตาไปทั่วห้อง ก่อนจะเอื้อมมือมาคว้าสมาร์ทโฟนเพื่อดูเวลา วางมันลงข้างๆหมอน แล้วหลับตานอนต่อเพื่อรอใครบางคน ณวินดา ยกชามข้าวต้มมาวางไว้บนโต๊ะข้างๆเตียง ก่อนจะเข้าไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวไปทำธุระ เสื้อยืดกางเกงยีนตัวโปรดสำหรับวันหยุดพักผ่อน เธอกะว่าทำธุระเสร็จ ก็จะแวะไปหาเพื่อนรัก ณวินดาถอนหายใจยาว ก่อนจะเอ่ยปากเรียกธัญวีที่นอนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มนุ่ม คุณต้นหยกคะ ตื่นได้แล้วค่ะสายแล้ว ธัญวี ลืมตามามองจ้อง ใบหน้าของคนที่ยืนมองเธอเช่นกัน อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่เสือสาว เธอพูดพลางส่งรอยยิ้มหวาน แต่ณวินดาทำหน้าเรียบเฉยตอบกลับ จ๋าเอาข้าวต้มมาให้ แล้วจ๋าก็รอค่าแรงด้วย ทวงแต่เช้าเลยนะ แพงขนาดนี้ไม่คิดจะแถมสักรอบสองรอบหรือไงกันหึ จ๋าต้องรีบไปธุระ หวังว่าคุณจะเข้าใจ รู้แล้ว นี่มันเพิ่ง10 โมงเอง เธอเหลือเวลาเกือบทั้งวันจะรีบไปไหน อ๋อ จริงสิ เย็นเนี้ย เธอต้องเริ่มงานที่ฉันมอบหมายแล้วนะ งานอะไรคะ ฉันจะพาเธอไปทานข้าวกับคู่หมั้นฉันไง ไหนคุณบอกว่าเขาจะมาอาทิตย์หน้าไง ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเขากลับมาแล้ว เขาเพิ่งส่งข้อความมาชวนทานข้าวเมื่อกี้เนี้ย เขาชวนคุณ คุณก็ไปสิคะ ไม่เกี่ยวอะไรกับจ๋านี่ เอ๊ะ เธอนี่เป็นโรคความจำเสื่อมหรือไงกัน ก็เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ได้ งั้นนะฉันจะจ่ายให้เธอแค่5,000นะ คุณทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ธัญวีรีบโต้แย้ง ก็เธอไม่ทำตามสัญญา จ๋าไม่ได้สัญญา จ๋าแค่รับปาก เออ ก็นั่นแหละ งั้นก็ได้ค่ะ แต่ต้องรอให้จ๋าไปทำธุระเสร็จก่อนนะ ฉันจะไปส่งเธอเอง เรื่องทำธุระน่ะ เธอจะได้ไม่ตุกติก เกิดเธอเบี้ยวงานนี้ขึ้นมาล่ะ งั้นคุณก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัว ธัญวียันตัวเองลุกนั่ง ไม่สนใจเลยว่าร่างกายจะเปลือยเปล่า นวินดารีบหันหน้าไปทางอื่นด้วยความเขินอาย หยิบเสื้อกับกางเกงให้ฉันหน่อยสิ หญิงสาวทำตาม ยื่นให้โดยไม่หันหน้าไปมอง ธัญวีแอบขำ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงไปรอฉันที่รถนะ คุณไม่ทานอะไรก่อนเหรอคะ ไม่ล่ะ ฉันกินไปทั้งคืน วันนี้คงอิ่มไปทั้งวัน ธัญวีพูดรั้งท้ายก่อนจะเดินออกจากห้อง ทำเอานวินดาถึงกับหน้าแดงเพราะความเขิน หญิงสาวในชุดลำลองแบบสบาย ด้วยเสื้อเชิ้ตแขนสั้นผ้าพลิ้วสีขาว กางเกงขาสั้น จนเผยให้เห็นเรียวขาสวย ทำไมคุณใส่กางเกงสั้นจัง นวินดาอดที่จะเหน็บเสียไม่ได้ ไม่สวยหรือไง สวยค่ะ แต่มันดูสั้นเกินไป เธอห่วงหรือไง เปล่าค่ะ ไม่ห่วงก็เฉยๆไว้ ธัญวียื่นซองสีน้ำตาลให้ก่อนจะคาดเข็มขัดนิรภัย อะไรคะ ค่าแรงเธอไง นับดูสิ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องนับก็ได้ค่ะ จ๋าเชื่อใจคุณ หลังจากที่นวินดาบอกให้เธอนั่งรอในรถ เธอก็ได้โทรหาใครบางคน พร้อมส่งโลเคชั่น ธัญวีรีบวางสาย เมื่อเห็นหญิงสาวเสร็จธุระแล้วเดินตรงมาที่รถ ไวจัง เธอเอาเงินไปให้ใครน่ะ เธอเป็นหนี้เขาหรือไง กลับกันเถอะค่ะ ฉันจะกลับไปซักผ้า ไหนๆก็ออกมาแล้ว ไปดูหนังสักรอบดีกว่านะ ก็คงพอดีแหละ ตอนเย็นก็ไปทานข้าวกับพี่ดิว คู่หมั้นคุณเหรอคะ ใช่ พี่ดิวชื่อดุลวิทย์ จำไว้ให้ดีล่ะ เขาจะมาเป็นแฟนเธอเร็วๆนี้ แล้วถ้าเกิดพี่ดิวของคุณหลงรักจ๋าขึ้นมาจริงๆล่ะคะ ธัญวีหันขวับมาทันที ก่อนจะหันกลับไปมองถนนเบื้องหน้า ถ้าเธอได้พี่ดิวเป็นคู่ครองในชีวิตจริง ฉันก็จะยินดีกับเธอด้วยไง พี่ดิวน่ะเป็นคนดี มีพร้อมทุกอย่าง ฉันคิดว่าเขาจะดูแลและทำให้เธอมีความสุข ธัญวีพูดด้วยน้ำเสียงดูจริงจัง แต่ในใจกลับเจ็บแปลบขึ้นมาดื้อๆ ณวินดานิ่งเงียบไปเช่นกัน ดูเรื่องนี้ดีกว่า ฉันอยากดู คุณไม่กลัวอารมณ์กระเจิงหรือไงคะ เรื่องนี้จ๋าเคยดูหนังตัวอย่างมาแล้ว มีแต่ฉากอย่างว่า ฉันจะกลัวทำไม อย่างมากก็พาเธอเข้าโรงแรม งั้นคุณก็ดูไปคนเดียวเถอะ จ๋าจะกลับละ เดี๋ยวเย็นๆจ๋าจะตามไป ฉันก็แค่ล้อเล่น เรื่องนี้ฉันดูเป็น10 รอบแล้วล่ะ ธัญวีหันมายิ้มให้นวินดาด้วยสีหน้าขำๆ ระหว่างที่รอเวลา ธัญวีก็ได้แนะนำแนวทางที่จะทำให้ดุลวิทย์หลงรักนวินดาโดยไม่ยาก นี่จ๋ายังไม่เจอเขาเลย ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดูมีเสน่ห์แล้วก็ท่าทางจะอบอุ่นด้วย ธัญวีเกิดความขัดแย้งขึ้นภายในใจ เธอชำเลืองตามองด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว จ๋าว่าถ้าเราดูหนังเสร็จแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนดีไหม จ๋าดูไม่สวยในชุดนี้เลยอ่ะ ครั้งแรกที่เจออ่ะ เราต้องสร้างความประทับใจให้เขาก่อน เธอดูดีแล้ว ชุดไหนเธอก็สวย ธัญวีเอ่ยปากชม สวยในแบบที่คุณคิดนะเหรอ ในแบบที่ฉันคิดยังไง ก็คุณเห็นจ๋าสวยในตอนอย่างว่าไง เธอคิดแบบนั้นจริงๆหรือไง ค่ะ ก็การกระทำของคุณมันฟ้อง นวินดาขยายความตามที่ใจเธอคิด ก็ใช่ ฉันคงหือในสายตาเธอมากสิ มันคงน่ารังเกียจสำหรับเธอใช่ไหม แต่ฉันก็ขอบคุณนะ ที่เธอไม่ปฏิเสธสิ่งที่ฉันยัดเยียดให้ หญิงสาวพูดด้วยอาการน้อยใจตัวเอง ได้เวลาละไปดูหนังกันดีกว่า ธัญวีเดินนำหน้า โดยไม่หันมามองหรือสนใจคนที่เดินตาม การดูหนังที่เหมือนต่างฝ่ายต่างอึดอัดภายในใจ นวินดา ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายทำเหมือนไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองพูด ทั้งๆที่มันก็เป็นเรื่องจริง เมื่อหนังจบลง แต่อารมณ์ที่ขุ่นมัวยังไม่จบ คุณต้นหยกคะ คุณไม่พอใจอะไรหรือเปล่า ทำไมเงียบไปล่ะ ก็ไม่นี่ ฉันทำให้เธออึดอัดเหรอ ขอโทษด้วยนะ เหลือเวลาอีกตั้ง2 ชั่วโมงเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า เธอจะได้กลับไปแต่งตัวสวยๆ เพื่อความประทับใจไง ก็ดีค่ะ จ๋าสัญญา จ๋าจะทำให้สำเร็จ ตอบแทนที่คุณให้เงิน เมื่อมาถึงยังรถ ธัญวีก็ได้ยื่นซองสีน้ำตาลให้นวินดา อะไรคะ เปิดดูก่อนสิ นี่มันเงินอะไรคะ จ๋าไม่รับงานแล้วนะ ฉันรู้ เธอจะฝืนรับงานเฉพาะจำเป็น แล้วนี่ล่ะคะ ฉันให้เธอ เผื่อไว้มีความจำเป็นอีก เธอจะได้ไม่ต้องเปลืองตัวไง เก็บไว้ เงินแค่นี้มันไม่ทำให้ฉันลำบากหรอก แต่มันมากสำหรับจ๋านะคะ เก็บไว้ซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ อีกหน่อย เธอก็จะได้ออกงานกับพี่ดิวบ่อยๆ คุณก็ว่าไป เกิดเขาตัดใจจากคุณหยกไม่ได้ จ๋าก็ไม่มีความหมายอยู่ดี ฉันเชื่อ ว่าพี่ดิวจะหลงรักเธอในแวบแรกที่เห็น ทำไมคุณถึงมั่นใจขนาดนั้นล่ะคะ ธัญวีเงียบปาก ส่งรอยยิ้มบางๆแทนคำตอบ ธัญวีไม่รู้หรอกว่าในตอนนี้ ตัวเธอเองกำลังมองใจตัวเองไม่ออก ในบรรดาหญิงสาวที่ผ่านเข้ามา ก็สร้างความพึงพอใจได้เพียงไม่นาน และธัญวีก็คิดว่า นวินดาก็ไม่ต่างจากหญิงสาวพวกนั้น แต่ทำไมเธอรู้สึกเจ็บ เมื่อคิดจะผลักไสให้คู่มั่น เธอกำลังหวงคู่มั่นของเธอ หรือหวงนวินดากันแน่